อันนี้ทดสอบนะครับ มีเครื่องอยู่ สอง เครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ power supply ตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อทดสอบดูว่า power supply มันเสียจริงไหมนะครับ อันนี้เปิดเครื่องนะครับ อันนี้คือเครื่องแรกนะครับที่เข้ามา ตัวนี้ไม่ติดแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ทดสอบเมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะครับนะครับ power supply ตัวนี้เอามาใส่ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบดูว่า power supply มันเสียไหมนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องตัวนี้ดูนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หก เหมือนกัน อันนี้เนี่ย power supply ของตัวนี้นะครับ ใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยก็เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกอันหนึ่งก็คือเอา power supply ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับแล้วเราจะมาลองดูว่าตัวนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะ Power supply ตัวนี้นะครับ เป็นของตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มาสับใส่กันก็ยังมีอาการเหมือนเดิมนะครับ นั่นเป็นข้อยืนยันว่ามันเป็นที่ตัวเครื่องนะครับ ทดสอบเบื้องต้นเฉยๆนะ นี่ยังไม่มีเวลาแกะให้นะครับ